ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กรกนกอุทยานะคะที่เห็นอยู่ที่นี่คือเป็นแปลงสาธิตของผักกาดขาวของเรานะคะ ซึ่งให้ เกษตรกรที่นี่เป็นผู้ปลูก แล้วก็
บ้านอะไรครับ
บ้านชีบาโบค่ะอำเภอพบพระ
อำเภอพบ
ที่เห็นอยู่นี่คือแปลงสาธิตของเรา ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของซูเปอร์นาโนไปแล้ว4 ครั้ง
ค่ะ โอเค โอ้
4 ครั้งคือแต่เล็กเลยตั้งแต่ลงก้าเลยคือเขาใช้รองพื้นก่อน หลังจากนั้นก็คือลงก้าเล็กๆลงก้าเล็กแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ4 วันเขาก็ฉีดพ่นครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
ครับ
อีกหลังจากนั้นอีก5 วันก็ฉีด
ก็หนักอยู่เนาะ
อันนี้
5 วันถึง6 วัน
ไม่ใช้สารเคมีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือแปลงตัวนี้คือใช้แบบ
ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้อะไรเลยใช้ของเราอย่างเดียว
ไม่ใช้ปุ๋ยค่ะอันนี้ใช้ของเราอย่างเดียว คือแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีแมลงก็ฉีดไล่แมลงแค่นั้น
ครับ
อ๋อ
ครับ
คือปุ๋ยที่ใช้อยู่คือเราแบบ ให้ยกเลิกไปเลยคือเลิกใช้ไปเลย
ครับ
คือใช้ตัวนี้แทนเลย
ครับและอันนี้มีอายุกี่วันแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้24 วันค่ะตั้งแต่วันลงก้านะคะ24
24 วัน
วันค่ะ
24วันนะครับโอ้นะครับ
ออกหนามเยอะเลยเนาะเออ
สวยมากเลยครับ
เชื่อมหนาเยอะเลย
นะครับเขียวทั้งแปลง
ใบเขียว
ครับ
แฟนนู่นสองหนุ่มไปทางโน้นละ
แล้ว
ครับ
เดิน
ก็จะสังเกตว่าคือลักษณะของลำต้นลักษณะของใบคือมันจะมีแบบมันจะใหญ่กว่าแปลงที่ไม่ได้ใช้
ครับ
สินค้า
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น